ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ N U R Creator นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยน wallpaper แล้ว <laughs> เพื่อนๆสนใจใช่ไหมเอออันนี้ผมก็เอ่อไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนทำ wallpaper แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมอย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ wallpaper นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็หาโหลดได้ตาม YouTube เลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะสมมุติว่าผมต้องการอ่า wallpaper Galaxy หรือว่าอะไรก็ได้การ์ตูนอะไรก็ได้ครับผมที่ความยาวไม่เกินห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เรามากรองก่อนไม่เกินห้านาทีนะครับอ่ะก็สมมุติว่าผมจะเอาอันนี้นะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็คัดลอกลิงก์เนี่ยแล้วก็ไปวางอ่าในในนี้เลยนะครับผมอันนี้ อ่ะเราพิมพ์ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สี่ Download นะครับผมแล้วก็เป็นเว็บแรกนั่นเองอันนี้เดี๋ยวเว็บนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมเผื่อใครที่แบบหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกตัวนี้มานะครับผมแล้วก็วางในตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอแป๊บนึงมันจะขึ้นให้เราโหลดไอที่ Full เอช ดี นะครับผมหาวิดีโอที่ชัดๆหน่อยนะครับผมเวลาเอาไปใส่ในเกมเนี่ยมันจะได้ชัดๆนะครับผมอันนี้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมพอเราดาวน์โหลดอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือไปหา HON นะครับผมที่เราเก็บไว้อะเอ่อที่เก็บ HON ของเรานะครับผมอ่านี่นะครับผมอันนี้คือในไฟล์เกมของเรานั่นเองนะครับผมให้เราเนี่ยมาที่อ่าคำว่าเกมตรงนี้นะครับผมเกมนะเกมแล้วก็วิดีโอครับผมวิดีโอตรงนี้นะครับผมแล้วให้เราทำการอ่าเปลี่ยนไฟล์ชื่อไฟล์อันเก่าเนี่ยมันมันจะเป็นอันนี้นะครับผมสองอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างเหมือนกันนะครับผมว่าควรเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับผมอันนี้ต้องใช้สองอันนะท่านผู้ชมให้เรากดอ่ากด Ctrl X หรือว่า Ctrl C ก็ได้นะครับผม Copy แล้วมาวางในนี้นะครับผมแล้วก็กดวางให้มันเป็นอีกอันนึงให้เป็นสองอันนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นอันเก่าอันสมมติว่าใครที่มีอันเก่าเนี่ยให้เราเปลี่ยนชื่อมันไปก่อนนะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นอ่ะเออที่แบบไม่ไม่ใช่อันเก่าอ่ะนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยอ่าเปลี่ยนชื่อไออันเนี้ยเป็น .avi นะครับผมถ้าใครไม่เห็นนามสกุลไฟล์แบบนี้ให้เรามาเปิดให้เรามาเปิดตรง view ก่อนนะผมนะอันนี้ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเป็นหน้าต่างโล่งๆอย่างนี้ให้เรากดตรงนี้นะครับผมตรงนี้ปุ๊บมันจะลงมาอย่างนี้แล้วก็ให้เรากดที่ file name extension ตรงนี้นะครับผมปุ๊บเนี่ยมันจะมีนามสกุลไฟล์ออกมานะครับผมแล้วให้เราเนี่ย copy ชื่อไฟล์นะครับผมอันนี้นะแล้วก็มาวางใส่วิดีโอที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอไอ้อันนั้นเลยอะแบบวิดีโอพื้นหลังนะครับผมอ่าปุ๊บโอเคโอเคตอนนี้สองอันนี้ก็เป็นเป็นอันที่ผมจะใช้นะครับผมนี่มี login เจ็ดสองศูนย์กับ login หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมว่ามันจะเป็นเดี๋ยวผมเป็นหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแหละเออเป็นแหละนะครับผม โอเคท่านผู้ชมนี่ไงก็เรียบร้อยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมไม่มีอะไรยากแค่เปลี่ยนชื่อไฟล์เฉยๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมใครมี Galaxy หรือว่าอ่าการ์ตูนอะไรก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับผมอันนี้คือส่วนตัวผมชอบ Galaxy ไงก็แบบ นะเท่ไปเลยอะนะเฟี้ยวไปเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันไปเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบหรือว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมอยากให้ไปตกแต่งหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองหาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับผมกลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับ อุ้ยคนคนเล่นเยอะปะเนี่ยเดี๋ยวขอ login เข้าไปดูก่อน อุ้ย สองพัน นะครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย